สวัสดีครับทุกคนครับพบกับเกม Dragon Quest XI S กันนะฮะในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับชุด costume หรือชุดแฟชั่นของตัวละครในเกมนี้กันนะฮะ ใครที่เล่นเกมนี้แล้วอยากจะเก็บ trophy Platinum เนี่ย นะฮะ ก็อาจจะต้องเก็บชุดให้ครบด้วยนะฮะซึ่งสำหรับผมแล้ว มันก็ยากมาก <laughs> อะไรที่ว่ายากมากเดี๋ยวเรามาดูกันฮะโอเคแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมก็ อาจจะมีหลงหลงลืมลืมบ้างนะเพราะว่าตอนแรกตั้งใจว่าจะทำตั้งแต่ตอนที่เล่นจบแล้วแหละนะฮะแต่พอตอนนั้นเลยมานานแล้วก็เลยแบบอาจจะมีหลงหลงลืมลืมครับว่าชุดนี้ได้มายังไงอะไรเงี้ยนะฮะก็ต้องกราบขออภัยไว้ก่อนนะฮะณที่นี้ โอเคเดี๋ยวเราไล่เลยนะฮะตั้งแต่ตัวผู้กล้า นะฮะ ชุดผู้กล้านะฮะไอชุดอิชิอันนี้ก็จะได้ตั้งแต่ตอนเริ่มเกม นะฮะอย่าเพิ่ง อ๋อมันได้ตอนที่นี่ฮะกลับมาที่ โลกอดีตนะฮะกลับมาที่โลกอดีตไปเอาที่บ้านของผู้กล้านะครับ บอกก่อน อาจจะมี spoil เนื้อเรื่องบ้างนะเพราะว่าบางชุดมันต้องได้ตามเหตุการณ์นะฮะ โอเคต่อไปอันนี้ได้ตามเนื้อเรื่องนะฮะได้ตามเนื้อเรื่อง ส่วนชุดนี้อันนี้ก็เหมือนจะได้ตอนที่ไปแข่งม้านะครับที่เมืองซามาดีนะฮะ ส่วนชุดนี้นะฮะชุดนี้ชุดของยูโกโนนะฮะ ก็อันนี้รู้สึกจะได้ไอ้นี่มาครับ คู่มือในการสร้างนะฮะตอนที่เราไปที่เมืองที่ปราสาทของพ่อแม่พระเอกอะนะครับเราจะได้ตำราอันนี้มานะฮะแล้วก็เอามาสร้าง ส่วนชุดนี้นะครับชุดนี้ก็ต้องกลับมาที่โลกอดีตก่อนนะครับถึงจะได้อันนี้จะเป็นชุดของพ่อพระเอกนะฮะ ชุดพาเลทเหรอ ชุดพาเลทได้ตามเนื้อเรื่องนะฮะได้ตามเนื้อเรื่องแล้วก็ ชุดผู้กล้า ชุดผู้กล้ารู้สึกว่าจะได้ตอนที่ ไปลง dungeon บททดสอบ นะครับบททดสอบก็ต้องสำรวจแผนที่นั้น dungeon นั้นนะฮะมันจะมีทั้งหมวกแล้วก็ ชุดนะครับก็ลองสำรวจให้ทั่ว นะฮะ ต่อไปครับชุดนี้ก็ต้องกลับมาที่โลกอดีตเช่นเดียวกันนะครับไปเคลียร์ไอ หมู่บ้านที่ติดกับภูเขาไฟอ่ะ นะฮะแล้วพอเราเคลียร์เรื่องของมังกรไฟอ่ะมังกรไฟเสร็จแล้วก็จะได้ชุดนี้ ไม่ได้ต้องไปซื้อที่ร้านขายชุดครับถึงจะได้มา นะฮะ อันนี้ได้ตอนที่เปิดเกมเลย <laughs> นะเป็นชุดของผู้กล้าภาค 8 นะครับ โอเคผู้กล้าผ่านไปนะฮะ ต่อไปก็จะเป็น คามิวบ้าง นะฮะ คามิลส่วนใหญ่ก็ มันจะ เป็นชุดของมันนั่นแหละแต่ว่าอีกแบบหนึ่งก็คือจะ ถอดหมวกนะฮะ ชุดแรกอันนี้รู้สึกว่าได้ทำ quest มั้ง อันเนี้ยนะครับต้องทำ quest ที่เมืองโซโลติโก นะฮะ จำไม่ได้แล้วว่าเมืองไหนนะ เนี่ยส่วนอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นถอดเสื้อนะครับอันนี้จะเป็นชุดขโมยอันนี้จะเป็น ราชาขโมย นะฮะไอชุดนี้รู้สึกว่าต้องได้เล่นไปจนเกือบจบอะนะฮะต้องเก็บกุญแจดอกสุดท้ายให้ได้ก่อนนะฮะ น่าจะได้ที่ปราสาทใต้ปราสาทเนี้ยแหละใต้ปราสาทที่เมืองเดรูคาดา นะฮะใต้ปราสาทต้องได้กุญแจดอกสุดท้ายก่อนนะฮะอันนี้เหมือนกันนะครับถอดหมวก ต่อไปชุดนี้ โจรสลัด ชุดโจรสลัด ชุดโจรสลัดรู้สึกจะได้ไปซื้อที่เมืองใต้น้ำมั้งนะครับเมืองนางเงือกอะนะฮะเนี่ย มันมีทั้งหมวกแล้วก็ชุดนะ ส่วนอันนี้ชุดราชาโจรสลัดนะฮะชุดราชาโจรสลัดรู้สึกว่าจะต้อง กลับมาที่โลกอดีต แล้วก็เปิดร้านขายของที่หมู่บ้านพระเอกอะแล้วก็จะ มีขาย นะครับ เสื้อผ้าเนี่ยมีขายแต่ไม่แน่ใจว่าจะมีพร้อมหมวกด้วยหรือเปล่า นะฮะ ไม่แน่ใจนะบางอันอาจจะต้องไปเคลียร์เนื้อเรื่องอะไรเงี้ยก่อนมันถึงจะได้มานะ แล้วก็ชุดที่ผมใส่อยู่ก็คือชุดนี้อันนี้รู้สึกจะเปิดหีบ ที่เกาะนะฮะตอนที่เราได้เรือมานะครับได้เรือมาแล้วก็ลองสำรวจตามเกาะตามอะไรเงี้ยนะฮะ อาจจะต้องกลับมาที่โลกอดีตด้วยนะครับเพราะว่าช่วงครึ่งแรกอะครึ่งแรกหรือครึ่งกลางที่เราได้เรือมาแล้วบางเกาะเนี่ยเรา ยังไปไม่ได้ 100% ฮะ ต้องกลับมาที่โลกอดีตก่อน นะถึงจะได้ ต่อไปนะฮะ เบโรนิก้านะฮะเบโรนิก้าบ้าง เบโรนิก้าก็ชุด แมวก่อน ชุดแมวรู้สึกอันนี้ซื้อที่เมืองไอ้ที่เป็นท่าเรือ นะครับทั้งหมวกแล้วก็ <laughs> ชุด <laughs> ไอ้แมวดำ อ๋อแมวดำอันนี้ต้อง ไอ้อันนี้จะเป็นในเรื่องเสริมของภาค S แล้วก็คือ ที่ว่ามันไปตามเหตุการณ์ของภาคต่างๆนะฮะอันนี้จะไปที่หมู่บ้าน เหตุการณ์ของภาค 9 เหตุการณ์ของภาค 9 ที่ว่าเป็นของลิกะเป็นโรงเตี๊ยมลูก้า นะฮะแล้วก็ไปคุยหรือทำ quest อะไรสักอย่างเนี่ยหรือว่าซื้อเอาเนี่ยแหละถึงจะได้มาชุดแมวดำนะฮะ ต่อไปชุดนี้รู้สึกว่าจะได้ตอน เข้ามาในเกมมันให้ฟรีฮะชุดนี้ได้ฟรีมาชุดหมูป่า นะฮะ อันนี้ชุดนี้ได้ที่ไหนนะ ชุดนี้น่าจะซื้อเหมือนกันฮะ ชุดนี้น่าจะซื้อเหมือนกันหรือว่าทำ quest จำไม่ได้ละนะครับ ส่วนชุดนักเรียนนะฮะชุดนักเรียน2ชุดนี้ อันนี้ไม่เหมือนกันชุดนักเรียนอันนี้ก็คือไปเอาที่เมืองไอ้นั่นอะเมืองผู้หญิงอะโรงเรียนผู้หญิงที่แลกเหรียญน่ะ นะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจ ว่าซื้อหรือว่าแลกเหรียญ ถ้าแลกเหรียญก็อาจจะต้องระดับช่วงครึ่งหลังหรือเปล่า หรือว่าซื้อที่เมืองไอ้น่ะ ไอ้ ชุดเดียวกับที่เนี่ยของไอ้แมวดำอะนะที่ลิกะ นะฮะอาจจะนะ ต่อไปชุดนี้นะฮะ ชุดนี้ อาจจะต้องกลับมาที่โลกอดีตก่อนฮะแล้วก็ไปที่เมืองกอสตา ไปเคลียร์เนื้อเรื่องกอสตา น่าจะนะฮะ คร่าวๆนะก็คือกลับมาที่โลกอดีตแล้วก็ มาที่เมือง มาที่เมืองกอสตานะตอนพอเรากลับมาจากโลกอดีตปุ๊บมันจะกลายเป็นคาสิโนละ โอเคต่อไปฮะชุดนี้คือ อ๋อชุดนี้เปิดหีบ ชุดนี้เปิดหีบที่ บททดสอบนะบททดสอบที่เราจะไปเก็บ ของต่างๆอ่ะ ใน dungeon ช่วงบททดสอบเนี่ยจะมีของดีๆเยอะมากนะฮะ แล้วก็ชุดนี้ ชุดแอนเจิล ไม่แน่ใจว่าซื้อหรือเปิดหีบ นะฮะน่าจะไปที่หมู่บ้านพวกเทพอะนะฮะหมู่บ้านพวกเทพนะอันนี้ผมจำไม่ได้แล้วว่าได้มายังไง โอเค ต่อไปฮะเซเนีย นะครับเซเนียบ้าง โอเคมาเริ่มชุดนางรำนะชุดนางรำอันนี้รู้สึกว่าจะซื้อ นะจะซื้อเอานะที่เมืองซามาดีหรือเปล่า ช่วงแรกๆเลยอะนะครับ ชุด นางรำเทพเจ้าอันนี้ได้ที่เมืองลิกะเหมือนกันได้ที่เมืองลิกะหมู่บ้านลิกไอซื้อที่ หมู่บ้านลิกะนะฮะในภาค9นะครับ ต่อมาอันนี้ก็เหมือนจะซื้อ เหมือน <laughs> ซื้อหรือทำ quest จำไม่ได้แล้วเนี่ยไอชุดที่จะเป็นชุดเดียวกับไอของ เบโรนิก้าสีเขียวอะเมื่อกี้ อันนี้แลกเหรียญ นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นลิกะหรือว่าแลกเหรียญเนี่ยแหละผมไม่มั่นใจนะไอชุดสีขาว แล้วก็ชุดนี้ ชุดนี้นึกไม่ออกเว้ย ชุดนี้เหรอ ชุดนี้นึกไม่ออก อย่าเพิ่ง ไอ้บนเกาะท้องฟ้าหรือเปล่า อาจจะเป็นไอ้เกาะที่อยู่บนท้องฟ้านะฮะอันเนี้ย ส่วนอันนี้เหรอ อันนี้น่าจะ ชุดมันเหมือนกันอยู่นะขอนึกก่อนพยายามนึกเต็มที่เลยตอนนี้ พยายามนึกเต็มที่ อันนี้น่าจะได้จากหีบฮะ ได้จากหีบต้องมีกุญแจดอกสุดท้ายก่อนมั้งอันเนี้ย นะฮะ แล้วก็ชุดอะไรเนี่ย อันนี้อ๋ออันนี้ได้ตอนไปดันเจียนบททดสอบฮะ ก็เดินสำรวจดีๆนะมัน ทั้งหมวกแล้วก็ชุดนะครับ ส่วนชุดนี้อ๋อชุดนี้ต้องไอ้นี่ชุดนี้ก็ยากเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ยากมากตีบอสลับฮะตีบอสลับตอนที่ ไอ้ บอสลับในไอ้หอคอยเวลา นะครับที่ว่าเป็นเล่นเป็นพิกเซลอะนะฮะนั่นน่ะ ถึงจะได้มานะฮะ แล้วก็ชุดนี้ ไม่มั่นใจที่ไหน อาจจะใกล้ๆเคียงกับไอ้ของไอ้นั่นน่ะ เบโรนิก้าชุด Angel น่ะอันนี้เป็นชุด Devil นะฮะ โอเคนะบางอันผมจำไม่ได้ก็ขออภัยนะ เพราะว่าเล่นมานานละ <laughs> ต่อไปครับ ชีลูเปียกันบ้าง ชีลูเปีย handsome handsome อันนี้รู้สึกจะเคลียร์เนื้อเรื่องมั้งเนื้อเรื่องหรือว่าซื้อ นะฮะที่เมืองกอสตาหรือเปล่า แล้วก็ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็ต้องเล่นกลับมาที่โลกอดีตก่อนนะครับกลับมาที่โลกอดีตถึงจะได้มั้ง นะฮะ แล้วก็ชุดพาเลท มันจะมีได้จากคาสิโนผมไม่มั่นใจว่าอันไหนบ้างที่ต้องใช้เหรียญคาสิโนแรก นะครับคิดว่าแน่แหละ มันจะมีอยู่ นะฮะ แล้วก็ชุดนี้เหรอ ชุดนี้ไม่มั่นใจเว้ย ว่าต้องเคลียร์เนื้อเรื่องหรือว่าเคลียร์ quest นะฮะ อันนี้น่าจะอันนี้น่าจะแลกเหรียญเล็กแลกเหรียญเล็กให้ครบนะฮะ แล้วก็ชุดนี้ กลับมาที่โลกอดีตครับแล้วก็ไปเคลียร์เนื้อเรื่องของชิลูเปีย ที่เจอพ่อมันมั้งถึงจะได้นะฮะ โอเค ต่อไปนะฮะ ต่อไปคุณปู่โลกันบ้าง คุณปู่โลนะฮะมีไม่เยอะนะฮะ ก็อันแรกเลย ยูโก อันนี้จะเป็นชุดราชายุคก่อน ชุดนี้รู้สึกจะแลกเหรียญนะครับแลกเหรียญเล็กนะครับ แล้วก็ชุดนี้อันนี้น่าจะได้จาก เปิดหีบดันเจียนตรง ทดสอบนะฮะช่วงดันเจียนใกล้ใกล้จบอะนะฮะถึงจะได้มา แล้วก็ชุดราชา ก็เหมือนจะต้องเคลียร์อ๋อชุดราชาเคลียร์นี่ฮะ เคลียร์ที่ว่าคุณปู่โลไปฝึกวิชา นะฮะแล้วมันจะมี Challenger ให้เราเล่นอะตอนนั้นอะนะครับก็คือต้องเคลียร์อันนั้นถึงจะได้มานะฮะ แล้วก็อันนี้ ก็เหมือนกันมั้ง นะมันจะมีหลายระดับ2อันเนี้ยมันจะ มีระดับแรกระดับรองอะไรเงี้ยมันจะมีหลายระดับให้เราเคลียร์ Challenger นะถึงจะได้ นะฮะ ส่วนอันนี้จำไม่ได้อันนี้จำไม่ได้ชุดยังครับ เฮงเจีย <laughs> เปิดหีบหรือเปล่า นะฮะอันนี้ไม่มั่นใจ โอเคต่อไปฮะ มารูติน่านะฮะ มารูติน่าชุดกระต่ายก่อนชุดกระต่ายอันนี้ก็รู้สึกจะซื้อเอาได้มั้งเอ้ยไม่ใช่ซื้อ เรียกว่าอะไรไอ้นี่ มีอุซางิหูกระต่ายแล้วก็ชุดบัตนี่ ชุดบัตนี่แล้วก็ ถุงน่อง นะน่าจะหาซื้อได้แต่ละอย่างนะครับ ต่อไป <laughs> ชุดนี้โคตรยากครับชุดนี้จะต้องไปสู้กับบอสลับตัวสุดท้ายนะฮะตอนที่ผมสู้ผมก็สู้หลายรอบอยู่นะว่าจะชนะนะครับแล้วก็อัดคลิปไว้แหละ ก็ลองดูได้ สู้ประมาณเกือบ40นาทีได้มั้งหรือว่าชั่วโมงหนึ่งจำไม่ได้แล้วยากมากครับตัวนี้นะครับแล้วก็ ผมคิดว่าถ้าใครที่อยากจะเก็บโทฟี่ ก็ต้อง มาเอาให้ได้นะฮะเพราะว่ามันเป็น อันสุดท้ายแล้วที่ได้นะครับที่จะปลดล็อกแพลตินัมก็คือพอเราเก็บชุดครบก็ได้แพลตินัมไงนะฮะชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายที่ผมได้เลย <laughs> นะต้องไปตีบอสลับนะ แล้วก็ชุดนักเรียนแลกเหรียญ ชุดนักเรียนน่า แลกเหรียญนั่นแหละนะฮะหรือว่าเคลียร์เนื้อเรื่องเนี่ยแหละนะ อันนี้ก็เหมือนเดิมฮะก็ไปที่หมู่บ้านลิกะนะฮะ อันนี้รู้สึก มันจะมีได้จากคาสิโนด้วยนะฮะแลกเหรียญนะ น่าจะ2อันนี้แหละนะฮะ แล้วก็ต่อไปนะฮะ ชุดเจ้าหญิง ชุดเจ้าหญิงนะชุดนักสู้เจ้าหญิง นะครับอันนี้รู้สึกจะได้จากหีบมั้ง จะได้จากหีบไหนจำไม่ได้นะฮะ แล้วก็ต่อไปฮะอันนี้ชุด เทพ ชุดนางฟ้า <laughs> พยายามแปลให้ดีที่สุด ชุดนางฟ้าต่อสู้นะฮะชุดนี้เหรอ ชุดนี้ก็อาจจะได้จากหีบเหมือนกันฮะอาจจะได้จากหีบ หรือว่าต้องมีกุญแจดอกสุดท้ายก่อนไม่มั่นใจ เพราะว่าพอได้กุญแจดอกสุดท้ายก็เหมือนจะต้องกลับมาประตูที่เปิดไม่ได้อะนะประตูที่เปิดไม่ได้ก็มานั่งหากันไปฮะตอนนั้น แล้วก็ อันนี้ชุดอะไรวะเนี่ย ชุดนี้ดูเซ็กซี่เกิน ชุดนี้เหรอ ชุดนี้น่าจะได้ตอนที่กลับมาจากโลกอดีตหรือเปล่าไม่มั่นใจ แล้วก็ชุดนี้ได้จากไอ้นี่ฮะ บททดสอบ บททดสอบเหมือนไม่ใช่บททดสอบไอ้ Challenger ที่ไปฝึกต่อสู้ข้างบนนะครับ โอเคแล้วก็ ชุดนี้เหรอ ชุดนี้จำไม่ได้ครับ <laughs> ว่าซื้อมาหรือเปล่า ชุดนี้นึกไม่ออกเลย โอเค อ่ะ ต่อไปคนสุดท้ายละเกรดนะฮะ มาดูเกรดกันบ้าง นะ ชุดแรก อันนี้เหมือนจะเปิดจากหีบที่ไหนผมจำไม่ได้ ไอเกาะบนท้องฟ้าหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูแผนที่ทีหลังนะ ไอชุดนี้ น่าจะลง dungeon บททดสอบนะฮะถึงจะได้มา ใช่ปะวะ <laughs> นะ ไออันนี้ได้นอนอันนี้ตอนที่เราลง dungeon บททดสอบถึงจะได้มาครับเปิดหีบอันนี้เปิดหีบแน่นอน อันนี้เคลียร์เนื้อเรื่องนะอันนี้เคลียร์เนื้อเรื่องก็จะได้มา อันนี้มาเคลียร์เนื้อเรื่องของเกรซก็จะได้มาชุดนี้ตอนที่กลับมา มาที่ปราสาทเนี่ยแหละปราสาทเดลูคาดาถึงจะได้เนี่ยมันจะเป็นผ้าคลุมสองสี นะฮะ เป็น ไม่พูดอะไรเดี๋ยว spoil เนื้อเรื่อง <laughs> เผื่อบางคนยังไม่ได้เล่น โอเค หมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูแผนที่กัน แผนที่เปิดรอบโลก เปิดโลกอย่างนี้นะ เซไก แล้วก็ มูล่า อ๋อนี่ไง ไม่ได้เล่นนานก็จะลืมนะเนี่ยไอ้ที่อันนี้หมู่บ้านเทพหมู่บ้านเทพก็จะมีชุดที่บอกอยู่ แล้วก็ เนี่ยบนท้องฟ้าที่เนี่ยนะครับถ้าเรากลับมาที่พอเราได้กุญแจดอกสุดท้ายแล้วเรากลับมาเนี่ยมันจะมีหีบเปิดอีกเยอะเลยที่เนี่ยแล้วก็ dungeon บท dungeon ที่เป็นบททดสอบเนี่ยที่นี่นะของเนรูเซนเนี่ย dungeon บททดสอบเนรูเซนนะฮะแล้วก็ อีกอันหนึ่งที่ว่าเป็น Challenger ของคุณปู่ที่ไหนนะอย่าเพิ่ง ที่นี่มั้งเนี่ยที่นี่ นี่ฮะ เดี๋ยวว้าไปดู เพราะว่าตอนนั้นน่ะตั้งใจว่าจะทำตั้งแต่ตอนที่เล่นจบฮะแต่ว่า ไปทำอย่างอื่นก่อนมั้งเล่นเซลดามั้งก็เลยไม่ได้ทำต่อเลยนะฮะ เพราะตอนนั้นจำได้ว่าตั้งใจจะทำคลิปนี้เนี่ยแหละมาพูดคุยกันว่ามีชุดอะไรบ้าง เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูคุยกับใคร เนี่ยได้หมดละเนี่ยมันจะมีชุด เนี่ยฮะ1ชุด2ชุด3ชุดเนี่ย4ไม่แน่ใจว่าเป็นชุดที่ว่า เป็นแฟชั่นหรือเปล่านะก็ลองมาเก็บดูนะอย่างที่บอกมันจะมีชุดที่ว่าเป็นแฟชั่นด้วย นะครับ โอเคฮะทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะเกมนี้ถ้าถามว่าเล่น ยากไหมไม่ยากนะ ตามเนื้อเรื่องเลยเก็บเลเวล99ก็ จบละนะครับแต่ว่ามายากไอตอนบอสลับเนี่ยแหละ <laughs> ตอนไอบอสปกติไม่ยากฮะไอบอสลับเนี่ยยากจริงนะฮะ โอเคฮะก็หวังว่าทุกคนน่าจะเก็บ trophy Platinum กันได้นะฮะยังไงก็ลองทำดูนะครับส่วนคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมกันยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย